สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์ 8 นาที เย้ ครั้งนี้นะฮะ การแพทย์ 8 นาทีนะ ครั้งที่ 533 นะครับผมประจำวันนี้ วันที่ 28 เมษายน 2563 นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้ ทราบแล้วว่า เดือนหน้ามีวันหยุดราชการเหมือนเดิมนะครับหลังจากมติครม.ไป นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีวันหยุดซะแล้วนะครับ แต่ ก็มีหรือเหมือนไม่มีก็รู้สึกคล้ายๆกันเนาะก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีนะใช่ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้อง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันอยู่ดีนะครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้างนะฮะ ท่านใดเข้ามาแล้ว รบกวนบอกหน่อยนะครับ สัญญาณดีไม่ดีอย่างไรนะครับ กระตุกหรือไม่กระตุกนะฮะ เปลี่ยนสัญญาณนิดนึงดีกว่า ดีไหม สักครู่นะฮะ เปลี่ยนสัญญาณเนาะ เปลี่ยนช่องสัญญาณสักนิดหนึ่งนะฮะ เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ ขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะฮะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะครับผม ดูว่าสัญญาณ ไม่ดีนะฮะ ยังไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วภาพและเสียงเป็นอย่างไรบอกหน่อยนะครับ กลัวมีปัญหาเรื่องสัญญาณ สักครู่นะครับ ก็ดู เห็นกันประมาณ 5 คน โอเค คุณฮานาฟีบอกว่าชัด ถ้างั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะฮะ คุณน้ำบอกว่าสวัสดีนะครับ คุณ กาญจนานะครับ สวัสดีครับ ติดตามตลอดเลย ขอบคุณมากๆนะครับผม โอเค หลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ ชัดนะฮะ ชัด ทุกท่านบอกชัดหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรนะครับ วันนี้มาคุยต่อเรื่องของ เกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากช่วงนี้นะครับ ก็ เป็นคำแนะนำนะของทางยุโรปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภาวะมีบุตรยากนะครับ ว่าช่วงนี้จะ ทำดีไม่ทำดีจะดูแลอะไรยังไงนะครับ ครั้งนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ตอนแรกเราพูดเรื่องของการเกริ่นนำไปนะครับ รวมถึงการ ซักประวัติการให้คำแนะนำนะครับ ตอนที่2เนี่ยเราพูดถึง การจัดกลุ่มเสี่ยงนะครับ รวมทั้ง การเลี่ยงเจอหน้าการใช้ tele นะครับ วันนี้2หัวข้อสุดท้ายนะครับคือการ ปรับกระบวนท่าดูแลแล้วก็ตีแผ่จริยธรรมนะครับโอเคปรับกระบวนท่าดูแลยังไงนะครับในนี้เขาบอกเลยบอกว่าการรักษาภาวะมีบุตรยากในช่วงโควิดเนี่ยนะครับจะต้องใช้คำนี้เลยนะ completely rethought คือต้องคิดใหม่ทั้งหมดเลยคิดกระบวนการใหม่ทั้งหมดเลย รวมทั้งให้ individualization ด้วยคือต้องคนไข้แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะ ใช้คำนี้นะคิดใหม่ แล้วก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเมื่อก่อนจะมีแค่แต่ละคนอย่างเดียวหรอกแต่ตอนนี้ต้องคิดกระบวนการใหม่ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ออกจากบ้านมาถึง ได้ลูกกลับไปเนี่ยต้องคิดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกว่าอะไรวิสิตไหนที่ไม่จำเป็นนะครับการมาโรงพยาบาลแบบไหนที่ไม่จำเป็น ก็ยกเลิกซะ นะครับแล้วก็อะไรที่จะต้องให้หมอ พบเจออะไรที่ต้องให้เจ้าหน้าที่พบเจอเนี่ย คิดใหม่นะให้คิดใหม่ยกตัวอย่างเช่นฟังผลเลือดเมื่อก่อนอาจจะต้องมาฟังผลเลือดที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องแล้วใช้ระบบเทเลเอานะครับ อะไรที่ต้องเจอหน้ากันใกล้ๆเฮ้ย หาผนังกั้นได้ไหม หาอุปกรณ์หรือว่าบางทีอยู่กันแยกห้องก็ได้นะครับเจอกันให้น้อยที่สุดเช่น ต้องตรวจแหละเข้าใจนะครับก็มาตรวจแต่ว่าตอนคุยเนี่ย คุยผ่านวิดีโอคอลแต่ว่านั่งกันอยู่คนละห้องนะจะเตรียมพื้นที่ไว้ในคลินิกก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีที่ว่าต้องคิดใหม่นะคิดใหม่ทั้งหมดนะครับ completely rethought เลยนะครับ แล้วก็ บอกว่ายกตัวอย่างเช่นการทำความสะอาดอย่างเงี้ยถ้าเป็น ทำความสะอาดเหมือนเดิมก็ทำรูปแบบเดิมนะครับแต่ถ้าไหนคุณได้ สัมผัสกับคนไข้ที่เป็นโควิดหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นโควิดคุณก็ต้องทำความสะอาดระดับโควิดนะประมาณนี้นะครับ หรือยกตัวอย่างเช่น staff และเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้อง train แล้วว่าถ้ามีคนไข้ที่เป็นโควิดมาหรือสงสัยโควิดจะทำอย่างไรการใส่ชุด PPE การใส่หน้ากากนะครับการทำหัตถการจะต้องเตรียมการยังไงนะครับ ทีมจะแบ่งยังไงนะครับเมื่อก่อนพยาบาลอาจจะขึ้น ทีหนึ่ง3คนให้เหลือ2คนดีไหม ให้2คนทำงานแทน3คนอาจจะหนักขึ้นมาหน่อยแต่มันก็หลีกเลี่ยงการที่จะเผชิญหน้ากันนะครับไม่จำเป็น มีอันนี้ที่เจ๋งมากเลยที่ชอบมากๆเลยเขาบอกว่า ถ้าในกรณี ที่คลินิกของเราเนี่ยนะครับ เกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆต้องหยุดให้บริการเช่น หมอเป็นโควิดพยาบาลเป็นโควิด เราจะส่งต่อคนไข้อย่างไรเราจะควรจะส่งต่อคนไข้ไปคลินิกพันธมิตรอย่างไรนะอย่างไรครับต้องหาพันธมิตรไว้นะครับ แล้วก็เรื่องของกระบวนการเขาบอกเนี่ยจำกัดคนเข้านะ อันไหนไม่จำเป็นก็ ก็ไม่ต้องคนเยอะนะครับ ให้มีเครื่องป้องกันให้ชัดนะครับ แล้วก็ญาติก็ไม่ต้องมาเยอะนะครับ ปกติมาสามีภรรยาใช่ไหม รอบไหนสามีไม่จำเป็นต้องมาก็ไม่ต้องมานะครับ สามีจริงๆส่วนใหญ่ก็จะจำเป็นเรื่องของ การเก็บสเปิร์ม แต่ถ้าวันนั้นไม่ต้องเก็บสเปิร์ม มาคุยอย่างเดียวกับผู้หญิง ก็เอาผู้หญิงมาอย่างเดียว ญาติเยอะก็ไม่ควรจะมานะครับ แล้วก็ควรจะ manage เรื่องของ ห้องรอนะครับ ห้องรอให้ดี เก้าอี้ก็ต้องไม่ใกล้กันเกินไปนะครับ ห่างประมาณสัก 2 เมตรนะครับ หรือว่าทำเป็นสเกจดูได้ไหม คนไข้จะได้ไม่ต้องมาเจอกันเลยนะครับ คนที่ 1 9 โมงถึง 10 โมง คนที่ 2 10 โมงถึง 11 โมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้อีกอันสำคัญ เขาบอกว่าให้ follow up คนไข้ด้วย เช่นคนไข้กลับบ้านไปเนี่ยนะครับ ต้องโทรถามแหละ มีอาการผิดปกติอะไรเปล่านะครับ มีไข้ admit อยู่ที่ไหนไหม เพราะถ้ามี เราจะได้มาดูที่คลินิกเรา เฮ้ย คนไข้เขาเพิ่งมาคลินิกได้ไม่เกิน 14 วันนะ แปลว่าคลินิกเรามีความเสี่ยงนะ เราก็ต้องทำความสะอาดคลินิกให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการ ปรับกระบวนท่าในการดูแลนะช่วงโควิดนะครับ ส่วนเรื่องกระบวนการรักษา ปัจจัยก็คล้ายๆกันนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันคือ คนอย่าเยอะมากนะครับ อันไหนเลี่ยงเจอหน้าได้ให้เลี่ยงนะครับ มาพบแพทย์ให้น้อยที่สุดเนาะ นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเรื่องของตีแผ่จริยธรรมคืออะไร ก็ต้องบอกงี้ ทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ และคนไข้เอง ก็ต้อง มีจริยธรรมมีจรรยาบรรณนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนไข้คนนี้เสี่ยงโควิดนะครับ แต่ว่าคนไข้ถ้าไม่เก็บไข่เนี่ยเราจะไม่ได้เงินนะครับ ถ้าหยุดรักษาคนไข้คนนี้เราจะ ไม่มีเงินไม่มีเงินเข้าคลินิกเนี่ย ยอมเสี่ยงแล้วกันไม่เป็นไรหรอกมั้งอาจจะไม่ติด สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเนาะเพราะว่ามันผิดจริยธรรมใช่ไหม จริยธรรมต่อทั้งสังคมนะครับจริยธรรมต่อทั้งเจ้าหน้าที่ในคลินิกนะครับจริยธรรมต่อทั้งคนไข้ด้วยใช่ไหมถ้าคนไข้ไปแล้วคนไข้เป็นหนักหนาอะไรขึ้นมาจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของจริยธรรมความซื่อสัตย์ต่อตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับผม อย่าเห็นแก่ตัวนะอย่าเห็นแก่ตัวนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น5เรื่องนะครับ5เรื่องที่เล่าให้กันฟัง5หลักการนะครับคือคุยให้ชัด จัดกลุ่มเสี่ยงเลี่ยงเจอหน้า ปรับกระบวนท่าดูแลแล้วก็ตีแผ่จริยธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการของคลินิก IVF นะครับการรักษาเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากเนี่ยนะครับที่ควรจะรู้ไว้นะครับผม โอเค มีท่านใดเข้ามาแล้วบ้างขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะฮะ โอเค ทุกคนสวัสดีนะฮะชัดบอกหมดเลยนะฮะเสียงชัด สวยคุณนำพรบอกเสียงชัดคุณดวงตาก็บอกว่าชัดนะครับ พี่สมศักดิ์สวัสดีนะครับผม โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับอย่างที่บอกเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจงสำหรับบางกลุ่มนะครับแต่อย่างไรก็ดีหมอคิดว่าหลักการกว้างๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในทุกกิจการเลย นะครับนะแล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับผมโอเคสุดท้ายอยากฝากนะครับ กาดอย่าเพิ่งตกนะฮะจะต้องอะไรนะ กินร้อน ช้อนฉันหมั่นล้างมือลดถือเงิน เมิน2 เมตรเช็ดให้เกลี้ยงเลี่ยงชุมชนแล้วก็อดทนใส่หน้ากากนะครับ8ประการเนาะเพื่อที่เราจะไม่ได้ติดโควิดกันนะครับประเทศไทยจะได้ไปต่อโอเคและยังไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ